ใช่ไหมครับ
ไม่มาได้ไงเสีย
เสียใช่ไหมครับ
แล้วตั้งใจมาด้วยมาทำ
เอาสักนิดเอาสักนิด
ฮะทำเพลงอะไร
ไอ้เนี่ยไอ้แก่ๆกับไม่แก่นะเอาสักนิด
จริงๆนะทำไม
แม่นบ่เนาะ
หนูก็งงก็หวยแถมหวย
มักอยู่มักอยู่
เดี๋ยวไปชมแบบเต็มๆบนเวทีพร้อมกันนะครับเนาะขอบคุณมากครับผมเจอกันหน้าเวทีครับ
เฮียเข้ามาป่ะเฮียมาป่ะ
เจ้าต้อง stop เลย เจ้า stop ไปใช่ไหม เอาเปิดเลยครับเดี๋ยวผม stop
จะดีใจน้ำเด้อ
Ladies and gentlemen อยู่ด้านหลังผมไม่มีใครรู้หรอกครับ ว่าเขาเป็นใครถ้าเขาไม่บอก สวัสดีครับผมคุณเป็นใครมาจากไหน
ศักดิ์เทวานะครับเป็น นักแสดงครับ
โอ้ยเป็นตาดีใจน้ำเนาะ
โอ้ยขอบคุณเลย
ฟ้าดิน
เห็นคุณบ่อยมากเลยนะแสดงเป็นพระเอกหรือเป็นตัว
ขอบคุณ แฟนเพลง ที่มามอบพวงมาลัยให้กับนักร้อง
สายพายุ
แชมป์รองแชมป์อันดับหนึ่งไมค์ทองคำสามวัย
ก็คือสามารถติดตามผลงานได้ในช่อง
ช่องหนังแล้วก็ จันฉายพาดูพาเที่ยวทาง YouTube ครับ
ครับผมวันนี้จะมาขึ้นเวที มีอะไรเด็ดๆงานออกมาบ้างครับเป็นแบบเช่น ซิงเกิล
วันนี้น่าจะไม่ได้ขึ้นร้องครับ
มา
ให้กำลังใจ
มาให้กำลังใจใช่ไหมครับท่านผู้ชมสามารถติดตามก็ได้นะครับ ในเพจ ส่อง ส่องแล้ว
ส่องหนังครับ
เพจส่องหนังนะเป็นละครสั้นๆนะครับ แล้วก็เป็นสะท้อนสังคมด้วยใช่ไหมครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม